สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะครับผมพี่น้อง วันนี้อยู่กับเชฟโอ๊ตนะครับผม เชฟโอ๊ตนะครับ รังสรรค์เมนูพี่น้องวันนี้ ให้เมียกิน เมียอยากครับผมพี่น้อง มาพี่น้องครับ เอาครับ
อ๋อ บ่ทันมีไผเบิ่งอยู่
โอ้ ก็มี เดี๋ยวก็มีเอง
เออ สี่คนแล้ว อุ้ย ผู้ใดขึ้นหน้าใหญ่แท้
เดี๋ยวก็มีเองครับ
ไก่มันจังหน่อย เอาใส่ไก่ไว้ไก่ไหมล่ะ
ของแท้พี่น้อง
สวัสดี FC ทั้ง 26 คนนะคะ มาพี่น้อง ตำกุ้งยั่วๆ อย่าว่ากุ้งสดดอก กุ้งลวก
เอ้า มันสดมันลวกมันเจ๊เนาะ อือได้ไหมเจ๊ อือได้ไหม ใส่ไฟได้ไหม
จ้า ตำๆ เร็วๆ ก็หิวแล้ว
เนี่ยพี่น้อง โอเคครับผม น้ำตาลนะครับ เมียชอบน้ำตาลครับ
เจ๊ เจ๊ เอาถาดมาใส่เนี่ยเจ๊ ถาดว่าหันมาใส่เนี่ย ถาดว่าหันละ
ใช้น้ำตาล ใช้น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งครับ น้ำตาลทรายครับผม ปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดก สวัสดีคนดู
สวัสดีคนดู 76 ท่านนะคะ อย่าใส่หลายเลย เดี๋ยวมันจะเค็ม
นี่เหรอคะ
จ้า
โอ้ จานเป็นไงครับ เบิดไว้เนี่ย
แซ่บเนาะ
ผู้ใดตำอ่ะ
โอ้ย
สุดยอดจ้า สุดยอดพี่น้อง มา มา ของแท้เลย
พี่น้อง พี่น้อง มา มา มา
โอ้ จอยของแท้เลย
บอกเขาเจ้าแน่ บอกเขาเจ้าแน่
เจ้าของแท้เลยนะ
มาพี่น้อง มา มา
ว่าแก่แล้ว
กินได้บ่ล่ะพี่ว่าซั่น
อ๋อ เสี่ยต้อมมาครับ เสี่ยต้อม เสี่ยต้อม โอ้ย ต้อมหน่อยเลย
ย่านบ่ได้อยู่ ย่านบ่ได้อยู่ โอ้
ต้อมหน่อยเลย
ฝากช่อง
อีหยังคือสวดเสียดเสียดอยู่ในนี่
ตำเมียอยากตำ ตำกุ้งสดท่าน
กูตำกินเอง
ฮะ
แซ่บแตะหมู่เนี่ย
เอาย่านมันบ่แซ่บเนาะ
ตำกินเองก็ได้ ตำกินเองก็สิได้กินผู้เดียวนะ อุ้ย
บ่แซ่บมันมา
ใช่เลย ผมไม่ได้ว่าได้เลย ผมไม่ได้ว่าเลย
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
ซิมเหรอ ซิมเหรอ
สวัสดีคนดู 105 คนนะจ๊ะ
บางทีล่ะ โอ้ น้อยแตก
โอ้ อะไร
ใช่ก่อนให้ไหม
แตกตัวมันออกมองเขียวมองเจ้า
ว่าหันทำให้ไวว่าหันก็ว่าทัน
อ่ะ ขวด ขวด ตุเลียด ตุเลียด
ถาดนี้ตำให้เสี่ยต้อมนะผมถ่ายคลิป
อันนี้ตำให้เสี่ยต้อม มันกินหมดแล้ว สิมาเทใส่กันจังแซ่บ
ซิมคนไหนอย่าเพิ่งเท มาลืมซิมตัวไหน
ห่วย เชฟระดับใดคือสิมีซิมพร้อมอยู่นี่ เป็นไงคะ สวัสดีคนดู 123 ท่านนะคะ
ไม่มีทำให้ผิดหวัง
เมนูนี้ยั่วๆ ที่บ้านสวนนะคะ
ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับผม
พี่น้อง พี่น้องมาเด้อ หมู่เจ้ากินข้าวเที่ยงละไป
อันตำกุ้งตำหยังยังคือทั่วไปหน่อยเด้ ได้สดเลย จะเป็นได้ด้วย
คิดถึง FC นะคะ ก็เลยมาไลฟ์สด
อยากกินร้านเขาเจ้านะ
โอ้
เขาเจ้าอยากให้หมู่เจ้ากินน้ำ โอ้ ทุกคนเลย
เจ้าท่านน่ะเศร้าเถียงกันมาข้างนอก
เรื่องอะไรเรื่องครับยังไง
ขายขี้ยาง
โอ้
สวัสดีคนดู 134 ท่านนะคะ พาพี่น้องไปกิน ไปเจไปกินมัน แล้วเหรอบ่
เออ เอานี้ห่อไว้ลูก
โอ้ สิเอาไปฝากน้องใบหม่อนบ่จ้า ซื้อกุ้งมาแต่มุกพี่น้อง โอ้ย บ่ยังมือเปิดได้บ่ มาเปิดให้เนี่ย บ่ได้เจ๊ เปิดให้ข่อยเนี่ย มาพี่น้อง มา มา สวัสดีคนดู 139 คนนะคะ นี่ลุยแล้วสิไปใส่ นี่ลุยไปใส่
มันไม่บุ๋ม
ฮะ
มันไม่บุ๋ม
บ้านแม่บุ๋ม
เดี๋ยวจะลงหน่อยก่อนนะ ไปทางนั้นได้เนี่ย
เป็นตาแซ่บแท้เนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลี ตำหุ่ง
ไม่ไม่ไม่นะ
พี่น้องเบิ่ง แบบเป็นตาแซ่บโลด
เอาเสียลงมาเลยนี่
พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี อร่อยมากนะจ๊ะ อู้ พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดว่างกินข้าวมาเด้อ
เจ๊ตอบคือนางเอกคนนี้ก็คือ
อิ่มแล้วบ่ทั้งบุญ
จังได๋
ไปแม่ลูกไปเอาชาเขียวล่ะแม่
เอาเลยเด้ เอา เบิดแล้วมันบ่มี
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กำลังไอ้เฮ็ดคลิปเสร็จแล้วครับ เอาแต่เมียข่อยว่าเมียข่อยเปิดแขนแล้ว
ข่อยสิกินแล้ว
เมียข่อยเปิดแขนแล้ว สวัสดี FC ทั้ง 165 คนครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้เนาะ มาเลยคุณเมย์ชลดา สวัสดีคุณเมย์ชลดาด้วยนะครับพี่น้อง
เอากุ้งมาเลยสิ
กินความแซ่บกันพี่น้อง สวัสดีคนดู 165 คนจ้า
ไม่อยากเพิ่ม
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่กินลูก
ตอนนี้ต้อมน้อยร้อยล้านกำลังลงคลิปให้พี่น้อง อีกไม่น่าจะเกิน 10-20 นาทีนะครับผม ฝากพี่น้องเบิ่งเลยเด้อ คลิปใหม่ของเสี่ยต้อมกำลังสิคลอดแล้ว
มันแซ่บบ่
ฮะ
ตอนนี้ละ
ตำใหม่ได้เสี่ยนี่คือเก่าบ่นี่ มันคือเก่าบ่รสชาติ รสชาติคือเก่าบ่ยาย จ้า แซ่บเดียว เดี๋ยวถ่ายทางใหม่ก่อน มันอันนี้ มันเหมือน เออ ทางมีบาดนี่ นี่ พี่น้องมาเห็นเนาะ จวดจวดเพื่อนพี่เมย์ปะ จวดจวดเพื่อน สวัสดีพี่เมย์ชลดานะครับผม
ไหนแล้วครับ นางลงคลิปอยู่
นี่ เสี่ยต้อมอีกไม่นานนะครับ คลิปจะคลอดแล้วนะครับผม พี่น้องฝากนำครับ กำลังชมจากนครปฐมจ้า ขอบคุณครับ เห็นแล้วอยากนำเลยจ้า
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
มาพี่น้องมา มายั่วเลย
เยอะมากนะคะ
ข้อยตำแซ่บเว้ย
แบบธรรมดา
ฮะ
แซ่บนะคะ
เมียข่อยว่าธรรมดาเด้พี่น้อง แต่ว่าผู้อื่นว่าแซ่บ
บ่อยากย่องเดี๋ยวสิเหลือง
บ่แซ่บบอกแล้วใส่เรื่องหัวตำ สุดยอดครับ สุดยอดพี่น้อง กินนำแน่มาพี่น้องมา สวัสดีคนดู 157 ท่านนะครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์โอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะครับ
เอาผู้นั้นคือบ่อ่อนขามาตั้งดีๆ คือกินหมู
เอาเลยเจ๊ คนตำบอกคน
ขาตั้งกล้องนี่อยู่
คนตำเห็นคนกิน กินเบิดจานก็อิ่มแล้ว
เอาความจริงนี่แหละ
ฮะ
เรากินรอบนึงแล้วยกไป
โอ้
กินรอบนึงเลยติ
หากินนำเสี่ยต้อมแล้วรอบนึงนะ รอดูในคลิปนะครับ เสี่ยต้อมนะฮะ ต้อมน้อยร้อยล้าน กินนำแน่ผ่านมาครับพี่น้องมา ตำไม่กินกะอิ่มติ แม่นครับผมพี่น้อง อันเฮาตำแล้วคนกิน กินแซ่บกะมีความสุขครับ
กุ้งใหญ่มากนะคะ
ไหน
ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง
โอ้
ซื้อมาแต่มุก ซื้อมา จ้า มุกดาหาร
อยาก อยาก อยากมาพี่น้องมา มา
ตัวใหญ่แฮง เดี๋ยวหาหม่องใส่เปลือกกัน
เออ ยั่วยั่วกันเต็มที่ได้หมดนี่
เยอะมากจ้ะ อร่อยมาก เนื้อหลายหลายๆ กุ้ง
กุ้งลายเสือบ่เอิ้น
แม่นเพิ่น คนขายเพิ่นบอกว่ากุ้งลายเสือ
เสี่ยต้อมนะครับ เสี่ยต้อม
นะคะ เขาจะว่ากุ้งลายเสือพี่น้อง
อย่างไรอย่างไร
กำลังส่งจาก กำลังส่งจากกรุงเทพฯจ้า แซ่บบ่น้อแม่ต้อมแม่เตี้ย <laughs>
แซ่บอยู่จ้า
แซ่บบ่ท้อแม่ต้อมแม่เตี้ยมัน
แซ่บแซ่บ
โอ้ คุณสุภาพร เย้าผู้ใด คุณสุภาพรลือทองจาก คุณยายบุญ คุณยายบุญ
แม่ แม่
เออ แม่มาแล้วนะ กินเป็นตาแซ่บเนาะ มาพี่น้องมา กุ้งทะเลแม่ต้อม กุ้งทะเลมันต้องแซ่บเลย
เมืองข่อยเนี่ยตัวใหญ่เลย แต่บ่ใหญ่สูตร 90 บ่เนาะยาย 40 หนึ่ง
มาพี่น้องมากินนำกันครับ
กันสูสีกันเนาะบ่ยิงเนาะไงสดพร้อม
เอ้า ผู้หนึ่งคือกินตำบักหุ่งนำ กินนั่นบักโม่นำผู้หนึ่ง
เริ่มยิ้มแล้ว
นะครับพี่น้อง แชร์ให้แล้วครับ ขอบคุณนะครับ พี่ขอบคุณครับ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ย ขอบคุณครับผม
กินข้าวเที่ยง
ขอบคุณคุณแม่เด้อ ขอบคุณคุณแม่แชร์ให้แล้วท่าน คุณยายบุญนะครับเนาะ <laughs> ยายบุญช่วย เดี๋ยวอ้วนเด้อคุณยาว 55 พัน พี่เมย์ชนดานะครับ
บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว
น้ำลายแตกพี่เย้า กินไปได้แซ่บคักเนาะจ้า
บ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ เป็นหมู่เขาก็มา
มาพี่น้องมา ปลาร้าสั่งได้ ปลาร้าสั่งได้ยัง สั่งได้ตลอดเวลาเลยครับผม สั่งได้ตลอดนะครับผม มีตลอดนะครับ มีของตลอด
สั่งได้เลยพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เคลียร์ออเดอร์อันที่นี่ก็เลยโปรส่งฟรีน่ะ เคลียร์หมดแล้วนะคะ
ครับผม
มื้ออื่นก็สิเป็นโปร
กินข้าวแลงบ่เนาะจ้า จักข้าวเที่ยงข้าวแลงพี่น้องเอ้ย คืออยาก
ข้าวแลงนำกัน
ข้าวบ่าย อยากแต่ส้มตำนั่นแหละ แซ่บบ่หญิง หึ
แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ
พี่น้องบ่
ฮะ บ่อัน <laughs> ยายบุญ
ยายบุญ
แซ่บแซ่บ ยายมาเด้อ
เด็กไปไสเนาะจ้า น้องแม็กมากกี้
ไปเล่นไป
น้องแม็กไปเลาะไสแล้วพี่น้อง ในบ้านบ่ แม่ต้อมเจ๊หญิงสายหัว <laughs> โอ้ย พี่มนต์จิล่ะ สวัสดีพี่มนต์ด้วยนะครับ
มาค่ะ มา มา
แม่ต้อมเจ๊หญิงสายหัว
ทุกท่านนะคะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวแล้วกินตำบักหุ่งซื่อ
ไปหาบ่ได้ มีแต่โควิดแว่น
อีหลีจะมันยากนำแต่โควิดสิไปซ้าย
ยายบุญว่ะ
ไปดอก ถ้าอยากจะนำโควิด
คือสิคิดฮอดหลานเนาะยายเนาะ
มา
สุดยอด ครอบครัวสุขสันต์ครับผม คือจะแซ่บเนาะ กินหลายคน อยากอยู่จ้า มาพี่น้องมา แม่ต้อมนั่งสบายเลยมากนะครับ คุณแม่มันมารวมวงแล้ว เจ๊หญิงเกิด 2528 บ่จ้า
29 ค่ะ
2529 นะครับ เจ๊หญิงเกิด 29 ครับพี่น้อง เย้าเกิด 27 ครับ
โอ้ย
เอาบ่แม่นบ่
แต่ข่อย 27 เจ้าก็สิ
เจ้าเกิด 25
เจ้าก็สิ 26
เอาที่บอกเสร็จ
เจ้าเกิดก่อนข่อยเนาะ
<laughs>
เจ้าเฒ่ากว่าข่อยนะ
สวัสดี FC ทั้ง 178 ท่านนะ พี่ยุ้ยไปไสจ้า
พี่ยุ้ยกำลังจะไปธุระกับน้าต้อม
ครับผม
ขึ้นรถแล้วพี่น้อง
ขึ้นรถแล้วนะครับ รอลงคลิปอยู่ ให้เสี่ยต้อมอยู่
กินแล้วเมื่อกี้นี่ ก็กินถ่ายคลิปกับอันช่องอันต้อมน้อยหลายล้านแล้ว
ครับผม
เพิ่นอยากไปแล้ว ขึ้นรถแล้ว
ครอบครัวสุขสันต์ครับ ครอบครัวสุขสันต์
เอาละต้อมแล้วว่าไปรถรถอย่างต้น
วันนี้ถือว่าแทรกโฆษณาให้แล้ววันนี้
เอาอยู่กับเธอเด็กเนาะ
เออ หอมเนาะ หอมย่างกุ้ง
เออ เออ
เป็นตาแซ่บจ้า มาพี่น้องมา
แซ่บครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เจ๊ยุ้ยไปไสจ้า
มาแล้วจ้า
ให้ยืดใส่แหงเลยตัวโฆษณาคันฟ้าน่ะ
แล้วบ่พอหรอก พี่เยาสวยจังค่ะ มาครอบครัวนี่เด้ แต่หากลงคลิปบ่อยๆ เด้อครับพี่น้องครับ ลงตลอดเรื่อยๆ ครับ
ลงทุกวันนะคะ เดี๋ยวโหลดกันแล้ว
คิดฮอดอย่างมากมาย คิดถึงทุกๆ คนค่ะ ที่หินเหล็กไฟ ขอบคุณนะครับผม คุณแม่บุญนะครับ <laughs> ขอบคุณคุณแม่บุญ
แล้วมาเที่ยวบ้านสวนนะคะ โควิดซาแล้วมาเที่ยวบ้านสวนเด้อ
จ้า โอ้ ขายดีเลย ตำบักหุ่งก็ขายดีเลยนะ แซ่บบ่เฮ้ย รักครอบครัวนี้ค่ะ ขอบคุณครับ คุณอุมาพรนะครับผม
เอากระมังแดง
มัมมัมมัม น้องมาร์คเป็นลูกพี่หญิงเหรอคะ
มาร์คเป็นลูกใคร
น้องมาร์คเป็นลูกใครบอกสิลูก
มาดีเอฟซีเหรอสิ อ๋อ มาหันหน้าไปดิดิ ก็จะแข้งขา
กระเทยเนาะ
อ๋อ คือบอกให้ลูกพี่
เอาก็รู้ โอ้ย เป็นน้อง โอ้ย โอ้ย เอียง โอ้ย อย่างนี้ โอ้ย เป็นน้อง เป็นน้องพี่อีกตัวนี่ พี่เกิด 28 28 แม่นครับผม เป็นน้องพี่มนต์นะครับ 1 ปีนะครับผม เออ
ก็หญิงเราเกิด 29 เย้าเกิด 30
โอ้ย 28 29 ยังบ่เฒ่าดอกพี่มนต์ อย่าไปคิดหลังหลาย
ยังไม่เกิด
32
32
โอ๊ตไม่เข้าเหรอคะ โอ้ บ่เป็นน้อง ผมตำ ผมตำซื้อครับ ผมบ่กินครับ
ตำไปสองยกแล้ว
สองยกแล้ว ผมตำให้เสียต้อมรอบหนึ่ง
ตำแล้วอะค่ะ
ว่าได้บ่
สวัสดีคนดู 163 ท่านนะฮะ 2,400 ห่วยก็ 100 ปี
โอ้ย 2,400 ถือว่าเป็นลมเป็นแล้งแล้วบ่ตอนนี้
ชวนแซ่บ ชวนแซ่บ
เอายืมมาติได้
คือแต่แค่อย่างเดียว
หญิงเกิด พ.ศ. เดียวกันค่ะ โอ้ ครับผมพี่น้อง
ต้องจอดแล้วนี่
กิ่งแก้ว คุณกิ่งแก้วครับ หญิงเกิด พ.ศ. เดียวกันค่ะ แต่ไม่รู้หรอก เจ๊หญิงกำลังนั่งชมจ้า
เอาเจ้าโว้ย
คุณโอ๊ต คุณโอ๊ตไม่กินเหรอคะ โอ๊ตพี่น้องผมบ่กินครับ พี่โอ๊ตอายุเท่าไหร่ครับ เท่ากันกับเยาแล้วครับผม ตอนนี้อายุ 30 ครับผม
เลยจานเจ้าน่ะ
30 พ.ศ. เกิด 30 พ.ศ. เกิดพี่น้อง 30 พ.ศ. เกิด
ไปเจ้ามากิน
หน้าเหมือนพี่หญิง
โอ้ยเอาไปจับไข่มากิน
เออ
ไปกิน โอ้ย คนไทยบอกไปแวะบ่ได้กิน โอ้ หมูเบิดละ จังได๋ล่ะบัด เดี๋ยวถ่ายให้เอง ถ่ายให้ อาจสิอ่านคอมเมนต์บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ จ้า แซ่บบ่จ้า แซ่บๆ ครับพี่น้อง นำกันนะครับ เดี๋ยวผมบอกอ่านคอมเมนต์บ่ทันคือเสี่ยโอ๊ตนะครับเด้อ ขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม 541 คนนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้อง แนวกินแซ่บๆ ช่วงบ่ายๆนำกันนะครับ ตำบักหุ่งส้มตำกิน อะไรพี่น้องเบิ่งนะครับ แซ่บบ่เสียวัด แซ่บบ่ เอาคอมเมนต์เขาบ่ขึ้นบาดนี่ เวลาข่อยมาจับคอมเมนต์เขาบ่ขึ้นบาด โอ้ มาแล้ว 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 กำลังชม กำลังชม
นี่กำลังครับ ตัดต่อลงให้เสี่ยต้อมนะครับผม
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
เอ้า คือขึ้นกำลังชม กำลังชมซื่อ คือหมู่เจ้าคือบ่เว้านำข่อยแหน่ หมู่เจ้าคือบ่เว้านำข่อยแหน่ สิเว้า สิอ่านให้เบิ่งนี่
คอมเมนต์ได้บ่ ฟังเขาเจ้าสิ
มันคือบ่ขึ้นคอมเมนต์ กำลังชม กำลังชมซื่อๆ มันคือบ่ขึ้น ว่าจังใด นั่นอีหลีเด้ คอมเมนต์คือบ่ขึ้นวะ
แม่มาดู
ว่าสิอ่านจักบาทวะ นั่นอีหลีเด้ ไม่มีคอมเมนต์ บ่มีเลย
คอมเมนต์ คอมเมนต์
คอมเมนต์บ่มีเด้
บ่มี
พี่น้องเอ้ย คอมเมนต์บ่ขึ้นพี่น้อง มัน
บ่ขึ้นมาหัน บ่หัน
สวัสดีท่านผู้ชม 140 นะครับผม
มีคนเล่าคอมเมนต์มาเบิ่งนี่น่ะ
โอ้ บ่ต้องกินดอกเสี่ยโอ๊ต ลดหุ่นมาแล้ว มาแล้ว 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 เห็นผู้เดียวแล้วมาหันนะ บ่กินดอกเสี่ยโอ๊ต ลดหุ่นมาซั่นนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้นะผม บรรยากาศที่ดีพี่น้อง อันนี้คือคุณพ่อเพิ่นจะกินอีกวงหนึ่งนะครับ คุณพ่อกินอีกวงหนึ่ง คุณแม่แม่ก็กินอีกวงหนึ่งพี่น้องนะครับ กินสองวงกันนะครับ บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้กำลังดีครับ หิวเด้บาดนี้นะ มามาครับ คุณนวรักษ์บ่เมื่อกี้นี่ สวรักษ์บ่ สวรักษ์นะครับ มามาพี่น้อง กินกันแซ่บๆนะครับ ขอบคุณดาว 100 ดวงนะครับผม
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
เอาเลขศูนย์ไปใส่วะ นั่นเลขศูนย์เสีย
โอ้ย เสียตรงมาแล้ว
เสียเบิด เสียเบิดสะดวกเลย คิดว่าเนาะ คิดว่าตั้งแต่นั้นครูขึ้น อยู่จ่อพี่น้องเนี่ย สิป้อนผัวเนี่ย จักเทื่อได้ที่ไหน พ่วงเบิ่งเลย เอา ยาวๆ ป้อนผัวหน่อย เพิ่นว่าน่ะ เห็นบ่นี่ มีโพด อร่อยไหม อร่อยไหมยาย
ป้อนผัวแน่ ป้อนผัวแน่ เพิ่นว่า
เออ อีหลี
โอ้ย ก็ย่างมาตัดกล้องหมู่คักละ
กรุงเทพดูแล้วคิดถึงบ้าน มามาพี่น้อง ถือว่าเป็นสะพานบุญ อุ้ย ถือว่าเป็นหยังก็ เอิ้นหยังวะ
หยัง
ว่าบ่เป็นเว้ย
หยังอะ
ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยคือ
สวัสดีครับพี่มนต์ นั่นล่ะ เพิ่นคิดฮอดบ้านนั่นล่ะเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่าเฮา
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
เฮาก็เป็นสื่อเนาะ สื่อแทนคิดถึงบ้านพี่น้องก็แนมไปเห็น
ขอเป็นสื่อกลางให้ทุกท่านหายคิดถึงบ้านนะคะ
ต้อม ต้อม
เออ มาจังใด
เกี่ยว
ฮะ
เกี่ยวหรือหนาก็ล่ะนั่น ถึงว่าข้างนอกเนี่ยหั่น
ผู้ใดว่าลูกข่อยเป็นจังซั่นบัด ผู้ใดว่ายังลูกสาวข่อยคือเป็นจังซั่น
นอนเถอะ
คือเป็นสมบัติกันผู้ใดว่า
อยากไปบ่
ฝนตกแม่นงามบ่
เอาพี่น้องมากินมาแล้ว ผมกำลังไอ้ปล่อยคลิปให้เสี่ยต้อมพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสิ
ครับ
กำลังลงพี่น้อง กำลังแทรกโฆษณาอยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง เข้าไปติดตามชมได้นะพี่น้องเด้อ ต้อมน้อยร้อยล้านนะครับผมใน YouTube นะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดคลิปลงนะครับ เมื่อกี้กินข้าวนะครับ ถ่ายอยู่เถียงนาน้อย
เฮ็ดแล้วมากินไปกินมา
กินเยอะๆ พี่น้องแน่นี่ อ๋อ จะคำแน่นี่ พี่น้องนี้อยากว่าได้นี่ อู้ 50 ดวงมาแล้ว ขอบ คนเมื่อกี้ คนเมื่อกี้ซื้อ เราซื้อยังวะ เดี๋ยว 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 คุณมัดเหรอ คุณมัด พี่มัดเหรอนี่ 50 ดวงเลย คนเดียวตุ้มเลย มันตัดต่อบ่ได้เด้อ เด้อ อย่าด่าบุษกันเด้อ ไลฟ์สดได้นี่ คือตาเขียวใส่ผัวแท้
สาธุ สาธุ มันขึ้นมาเลย
ฮะ
สาธุ
บ่ เมื่อกี้คือตาเขียวๆ ใส่ผัวแบบนี้นึง
เอามันตั้งเขียว
กล้องไป กล้องไปพอดีเลยนะ นี่คือไลฟ์สดนะพี่นะคะ ไม่ใช่ถ่ายคลิปนะ
ตาเขียวนี่
ขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลนะ
เออ
ขึ้นมาเป็นโรงพยาบาล
ลางเทื่อก็เป็นสีหวานๆ ลางเทื่อก็เป็นสีส้ม
อ่านเป็นจังได๋ เป็นสีใดๆ สีไข่ๆ มาอยู่นี่
บ่แม่น
ฮะ
มันข้าว ข้าว อย่าซูมลงมาหาท้องหมู่ติล่ะ มันข้าว ก็กินอันนี้ตัว
ว่า
เนี่ย บักม่วงมานี่แซ่บ
จะห่อนละสิมา กระมูนี่ละจ้าสิมา
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆ บ้านพี่น้อง ตอนนี้คือ คุณ
โอ้ย มันบ่ย่างกุ้งแล้วนั่น
ย่างกุ้งห้อมเบิดแล้ว แล้วจะย่างหมกหอย อันนี้วงหนึ่งพี่น้อง นี่วงหนึ่งนะครับ วงคุณพ่อก็กินต่างหากพี่น้อง กินบักโม่บัดนี้ ว่านะครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆ พี่น้องนะครับ
ห่วย คือว่าเฮ็ดยาก มันเขายากเด้ บ่แม่นเขามาบ่เห็นว่าไม่แล้ว เขามามันยาก
อันนี้มันเย็นบ่ยาย
มันบอกยังกันพี่น้องกัน
เมียนั่งกินหัวพี่น้อง เมียนั่งกินหัว
ไปบอกยังกันเมื่อกี้นี้
เย็นดี
ไปยังนะลูกสาวข่อยมัน
เป็นยังลูกเดี๋ยวไปโทรศัพท์
เอ้ย ไลฟ์สดอยู่บ่ทันแล้ว ไลฟ์สดอยู่บ่ทันแล้ว ไลฟ์สดอยู่บ่ทันแล้ว
เรียบร้อยแล้วเสี่ย เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ตัวไปโรงเรียนเดี๋ยวนอนเย็นบ่ได้
เอา ยังเมื่อกี้ เพลงของบ้านคือตีตุ๊ตุ๊ตุ๊บ้านเมื่อกี้ บ้านเมื่อกี้นี่
เมียบ้านพาก็คือตีเพลงให้เลย ตีของเพลงให้
เอา
ตบๆ อยู่
อ๋อ อะไรเมียเนี่ย
กล้องหน้ารถแล้วก็ไล่ที่
นะ ให้หลังมา โอเคครับผม โอเคจ้า โอ้ หอนเลย
พี่น้องเบิ่งหลายๆ มาค่ะ จะหมดแล้วนะคะ สวัสดีคนดู 119 คนนะจ๊ะ ถ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเด้อ
จ้า พี่น้อง
บรรยากาศบ้านสวน
ฝนกำลังมาเลยแม่นบ่
เออ ฝนกำลังมาแล้ว เอาละพี่น้อง สำหรับไลฟ์สดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลด้วยนะคะ
จ้า
แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามทางโอ๊ตเยาวแฟนเพจด้วย สำหรับไลฟ์สดนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ